สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat1 มีนา 54 นะครับ โจทย์ให้หาจำนวนสับเซต A1 A2 A3 ของเซต 1 2 3 ถึง 14 ทั้งหมดที่สอดคล้องกับ A2 ลบ A1 มากกว่าหรือเท่ากับ 3 และ A3 ลบ A2 มากกว่าหรือเท่ากับ 3 มันให้หาจำนวนสับเซตจะทำยังไงดี โจทย์ให้หาจำนวนสับเซตเพียงบอกว่าเพียงตั้งมาเหมือนกับทำแผนภาพต้นไม้แล้วกัน A1 A2 A3 มันคือการเลือกตัวเหล่านี้ออกมาสร้างเป็นเซตต่างๆ ตามเงื่อนไขที่เขาบอก ดังนั้นนั่นหมายความว่า A1 ที่พี่แบงค์เป็นไปได้ก็คือ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ จนถึง 14 ถูกไหมครับ พี่แบงค์ค่อยๆทำทีละกิ่งละกัน ถ้า 1 จะจับคู่กับใครได้บ้าง โจทย์บอกว่า A2 ลบ A1 ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 3 งั้นถ้า A1 เป็น 1 ปั๊บ A2 ก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 4 งั้น A2 ที่เป็นไปได้ก็คือ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เป็นอย่างนี้เลยป่ะครับ ดังนั้นถ้าหากว่า A2 คือ 4 พี่แบงค์มาดูเงื่อนไขที่ 2 เงื่อนไขที่ 2 ที่เขาบอกไว้ก็คือ A3 ลบ A2 มากกว่าเท่ากับ 3 เงื่อนไขนี้นะครับ ถ้า A2 ของเราคือ 4 แปลว่า A3 ลบ 4 มากกว่าเท่ากับ 3 A3 ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 7 แปลว่า A3 คือเลข 7 เลข 8 เลข 9 ไปจนถึงเลข 14 เลยป่ะครับ ถูกไหมครับ โอเคไหมครับ ทีนี้นั่นหมายความว่าตัวนี้มีกี่กิ่งอะครับ 7 ถึง 14 เลข 7 ถึงเลข 14 มีเลขจำนวนเต็มทั้งหมดกี่ตัว วิธีการหาคือ max ลบ min บวก 1 อย่าเอา 14 ลบ 7 เพียวๆนะ ตัวนี้เฉพาะกิ่งแรกนี้ได้ 8 ตัว ทีนี้โอเค แล้วถ้าเป็นเลข 5 ล่ะ ถ้าหากว่า a2 เป็นเลข 5 เพียงขอลบตรงนี้นะครับ ถ้า a2 เป็นเลข 5 ตัวนี้จะเป็นไง ย้าย 5 ไปบวก ตัวนี้ก็ต้องกลายเป็น 8 ป่ะ แปลว่าเลข 5 คู่กับเลข 8 ไปจนถึงเลข 14 ถูกไหมครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 14 ลบ 8 ได้ 6 บวกอีก 1 ก็คือ 7 ตัวป่ะครับ ถูกไหม ถ้าพี่แบงค์เปลี่ยนเลข 6 ล่ะ เลข6จะได้เท่าไหร่เอ่ย ถ้าตัวนี้เป็นเลข6ตัวนี้ก็จะกลายเป็น9งั้นมันก็คือ9ถึง14ถูกปะครับ แปลว่าตัวนี้จะมีทั้งหมดกี่ตัวครับ มีทั้งหมดกี่ตัวครับ14ลบ9ก็คือ5บวกอีก1ก็คือ6 สังเกตได้ว่ามันคือ8 7 6พี่แบงค์เดาว่า ตัวถัดไปอ่ะ มันน่าจะเป็น5แน่เลย ลองเช็คดูสิ ถ้าเอา7ไปใส่ ตัวนี้ก็กลายเป็น7ย้ายไปบวกก็คือ10งั้นมันก็คือเลข10ถึงเลข14 10ถึง14ก็มี5ตัวจริงๆด้วย แต่ประเด็นเนี่ยมันคือ7 8 7 6 5 4 3 2 1ทีนี้พี่แบงค์บอกว่างั้นกิ่งของ8ก็คือ4กิ่งของ9ก็คือ3กิ่งของ10ก็คือ2กิ่งของ11ก็คือ1แต่ทำไม12ไม่เกิดขึ้น เหตุผลเพราะ ลองมาดูกัน ถ้าเราเอา12ลงไปแทนค่า ตัวนี้มันจะกลายเป็น15แต่เซตของเราเนี่ยมันสุดแค่14เอง แปลว่าตั้งแต่12 13 14เป็นต้นไป ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเฉพาะกิ่งหลักที่เป็นเลข1ตัวตั้งต้น มีทั้งหมดสรุปแล้วคือ มีกี่วิธีครับ ก็คือ8บวก7บวก6 8บวก7บวก6บวก5บวก4บวก3บวก2บวก1ก็คือตรงนี้ถูกไหมครับ นี่คือเฉพาะถ้า a1 เป็นเลข1จะเกิดได้เท่านี้ กรณี เอาใหม่พี่แบงค์มาเลื่อนนะ ถ้าให้ a2 ถ้าให้ a1 เป็น2ล่ะ ถ้าให้ a1 เป็น2เราบอกว่าข้อเงื่อนไขมันมี a2 ลบ a1 ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ3เพราะฉะนั้นถ้า a1 เป็น2 a2 ก็เลยต้องกลายเป็น มากกว่าเท่ากับ5ป่ะครับ ถูกไหม เพราะฉะนั้นพี่แบงก์ก็บอกว่าตัวนี้ก็คือ5 6 7เช่นนี้ไปเรื่อยๆจนถึง14อ่ะเขียนให้ครบแล้วกัน พี่แบงค์ลองไล่ให้ดูอีกนะ8 9 10 11 12 13แล้วก็14ทีนี้ถ้า a2 เป็น5เราบอกว่า a3 ลบ a2 ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ3 ถ้าหากว่า A2 เป็น 5 แปลว่า A3 ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 8 งั้นตัวนี้ก็คือ 8 ไปจนถึง 14 ซึ่งก็มันคือมี 6 กิ่งป่ะครับ แล้วพอถ้าพี่แบงค์เปลี่ยนเป็นเลข 6 ถ้าให้ A2 เป็นเลข 6 มันก็คือ 3 บวก 6 ก็เลยกลายเป็น 9 ถูกป่ะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ 9 จนถึง 14 ก็คือมีอีก 5 วิธี อ๋อขอโทษครับ คิดเลขผิดนิดนึง 14 ลบ 8 เหลือ 6 แล้วบวกอีก 1 เอาแม็กลบมินบวก 1 นะ ได้ 7 14 ลบ 9 เหลือ 5 บวก 1 ได้ 6 ขอโทษทีครับ โอเค ทีนี้ถัดไปถ้าคิดของเลข 7 บ้าง ถ้า A2 เป็นเลข 7 ย้าย 7 ไปบวก ก็คือกลายเป็น 10 แปลว่าตัวนี้คือ 10 จนถึง 14 มีกี่วิธี 14 ลบ 10 ได้ 4 บวก 1 ได้ 5 สังเกตว่าจริงๆตัวเลขชุดนี้ มันก็คือตัวเลขตัวเดียวกันกับ เห็นไหมครับว่าเลข 5 มีอยู่ 7 นี่ 5 ก็มีอยู่ 7 อันนี้ 6 มีอยู่ สีเขียวนะ 6 มีอยู่ 6 ก็เห็นว่า 6 ตัวนี้ก็มีอยู่ 6 สังเกตว่าเลข 7 เป็นสีม่วงมีอยู่ 5 เลข 7 อันนี้ก็มีอยู่ 5 มันก็จะไล่ตามกันไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ดังนั้นแปลว่าเลข 8 ก็จะมี 4 เลข 9 3 เลข 10 2 เลข 11 1 แล้ว 12 13 14 ก็ต้องไม่เกิดขึ้นด้วยเหตุผลว่าเดี๋ยวมันจะเกิน แปลว่าเฉพาะของกิ่ง 2 เนี่ย จะมีคำตอบรวมทั้งหมดกี่วิธีก็คือ 7 บวก 6 บวก 5 บวก 4 บวก 3 บวก 2 บวก 1 อันนี้คือเอาพวกนี้มาบวกกันนะครับ นี่คือจำนวนวิธีทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเราลองมองความสัมพันธ์เมื่อกี้มันเป็น 8 บวก 7 บวกไปถึง 1 พอของ 2 มันเป็น 7 บวกกันไปจนถึง 1 พี่แบงค์จะต้องทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนถึงกิ่งไหนดีล่ะถึงจะสุด พี่แบงค์บอกว่าถ้าหากให้ A3 เป็น 14 ถ้า A3 เป็น 14 A2 ที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ก็คือต้องต่างกันอยู่ 3 ก็คือ 11 แล้ว A1 ก็ต้องต่างกันอยู่ 3 ก็คือ 8 ถูกไหมครับ ถูกไหมเพราะ A3 ลบ A2 ต้องต่างกัน 3 ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 3 แต่ตัวที่ใกล้กันมากที่สุดก็คือ 11 กับ 14 แล้วก็ A1 กับ A2 ก็ต่างกันอยู่มากกว่า 3 มากกว่าหรือเท่ากับ 3 งั้นตัวที่ใกล้กันที่สุดก็คือ 8 โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นพี่แบงค์บอกว่ามันก็ไล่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 มาจนถึงว่าตรงนี้คือได้ 8 ข้อสรุปของพี่แบงค์ก็คือ แบงค์จะสรุปแล้วนะ โอเคพี่แบงค์ขอลบตัวนี้ไป ถ้าหากว่า a1 เท่ากับ1จะเกิดทั้งหมดก็คือ8บวก7บวก6บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก1ถ้า a1 คือ2จะเกิดเป็น7บวก6บวก5บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก1ถ้า a1 คือ3จะเกิดเป็น6บวก5บวก4บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก1เขียนไม่สวยเอาใหม่ ถ้า a1 คือ4ก็จะกลายเป็น5บวก4บวก3บวก2บวก1แล้วถ้า a1 คือ3ขอโทษครับคือ5มันก็จะกลายเป็น4บวก3บวก2บวก1แล้วถ้า a1 คือ6ก็คือ3บวก2บวก1ถ้า a1 คือ7ก็คือ2บวก1และถ้า a1 คือ8มันก็จะได้1อย่างเดียว นี่คือจำนวนสับเซตทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้เราจะต้องเอาตัวเหล่านี้มาบวกกันอีกทีนึง โอเคไหมครับงั้นถ้าพี่แบงค์คิดเลขตัวนี้ก่อน คิดเลขเตรียมมาตัวนี้คือ1 1บวก2ได้3เมื่อกี้1บวก2ได้3แล้วเอามาบวกอีก3ได้6พี่แบงค์คิดมือเลยนะ1บวก2บวก3บวก4ได้10 1บวก2บวก3บวก4บวก5ได้15 1บวก2บวก3บวก4บวก5บวก6ได้21 1บวก2บวก3บวกไปถึง7คือ28แล้วก็1บวก2บวก3ไปจนถึง8ได้36หรือพูดง่ายๆนะจริงๆเอาตัวข้างล่างเนี้ยบวก2อันเนี้ยบวก3บวก4สังเกตไหมครับบวก5บวก6บวก7แล้วก็บวก8ถ้าใครไม่ทำแบบนี้ ก็อาจจะไปใช้สูตรของซิกมาก็ได้ ตัวเนี้ย เราบอกว่ามันคือ1บวก2บวกกันไปเรื่อยๆจนถึงบวก8มันคือซิกมา i i เท่ากับ1ถึง8สูตรมันก็คือ ปกติซิกมา i i เท่ากับ1ถึง n คือ n คูณ n บวก1ส่วน2ดังนั้นตัวนี้ก็คือ8คูณ8บวก1หาร2 2ตัด8ได้4ก็เลยกลายเป็น4คูณ9เห็นไหมครับก็ได้36แต่มันต้องมานั่งแทนสูตรทีละอันน่ะดังนั้นในข้อนี้พี่แบงค์บวกมือมันเร็วกว่า โอเคไหมครับหลังจากนั้น ก็ตัวเลขทั้งหมดค่อยๆมาบวกกันอีกทีหนึ่ง โอเคนะ ค่อยๆเอาตัวเลขมาบวกกันอีกทีนึง36บวก28กลายเป็น64 64บวก21กลายเป็น85 85บวกกับอีก15กลายเป็น100 100บวกกับอีก10กลายเป็น110 110บวกกับอีก6กลายเป็น116 116บวกกับอีก3กลายเป็น119 119บวกอีก1ได้120ดังนั้นคำตอบในข้อนี้พี่แบงค์ตอบ120ครับ โอเคนะครับข้อนี้เป็นเรื่องของการไล่แผนภาพต้นไม้แล้วก็ทำความเข้าใจเรื่องตัวเลขมองหาแนวโน้มที่เป็นไปได้ คำตอบตอบ120นะครับ